อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อืม
เอาใช้แล้วเอาใช้ เอาหูมาให้น้องจับหน่อยหูใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ยจับหูพี่ชายเออหูตึงเหมือนนาเดียเลย
อาพาน้องเล่นอะไรคะเออ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรเรือเรือใครเรือใคร
เออ
อืม นาเดีย เล่นกับพี่ชายกับพ่อ เฮ้ยหนูนั่งเก่งแล้วเหรอลูก
นี่ นาเดีย ตาย rabbit
อืม
โอ้พวกเสียงผิดมันต้องเป็นมันต้องมาว่าออกจากเสียง
rabbit เอาอะไรเอาเอา
rabbit
เอาไม่ใช่
rabbit rabbit ใช่ไหมนาเดีย หรือ rabbit
อืม เรืออะไรเรือของใครเรือของใคร
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อืม
เออ เออนั่นไงอีกอันหนึ่งมาให้ดูดู animal animal
แอนฝั่ง animal กาโก
ง่ายเลย
สรุปจะเล่นด้านไหนเนี่ยนาเดียสองอันเลยเหรอ เหลือสามอ่ะเกณฑ์กลางนะโอ้
อืม
เออเล่นเล่นเล่นสนุกสนุกสนุก
สนุกสนานพ่อลูกเขา เล่นกัน เฮ้ยเสียงมันเป็นเสียงอะไรเสียงอะไร อืมอืม อืม อ่ะ เลือกเอาค่ะเลือกเอาเลยค่ะ เลือกเอาเลยหนูจะเล่นอะไรคะคนเก่ง
มันได้แล้วอ่ะ
อืมนั่งได้เก่งๆแล้ว หนูเก่งแล้วค่ะ
เอ้ย
หนูเก่งแล้วค่ะ
เก่ง
หนูเห็นลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นค่ะ
เก่ง ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เออหนูเก่งแล้วน่ารักจังเลย เออเอออ้าเก่งได้เก่งอาจจะเก่งเก่งเก่ง
โอ้โอ้
อาจจะเก่งเก่งเก่งจ้า อืม อืม อืมเก่งมากมาก อืม เอาเก่งมาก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 
เออ
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันมาฝั่งนี้ก่อน เอาหันมาฝั่งนี้ก่อน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อืม
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อน อืมอืม หันมาฝั่งนี้สิลูก เออแต่แมว
เงี้ยว
กีตาร์น้อยกีตาร์น้อย
อืม อืม อืม
ลุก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 
อ่าได้ดีๆลูกนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนเออนั่งดีๆก่อนค่ะ
นั่งดีๆค่ะ
อืม อืม
เงี้ยว
อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะให้น้องอาเดียดูคุณพ่อเล่นก่อน อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว
subscribe กดกระดิ่งแจ้ง